รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ตายผู้คลเมืองลำปางนะจะปันปวนสักแค่ไหนแต่ในเมืองที่สดใสก็พลิกอะไร อ่านเจอในหนังสือค่ะว่าถ้าเราไปต้มเองที่บ้านก็จะไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะต้องบอกว่าธรรมชาติให้เรามาครับโชคดีก็คือที่อุทยานชาติเจซอนคือเราไข่ทั่วไปนะครับไปลวกที่อุทยานก็จะเป็นไข่แดงสุกไข่ขาวเหลวอย่างนี้ยแต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะรสชาติมันกลมกล่อมนะอร่อยกว่าไข่ต้มธรรมดายิ่งไปทานกับน้ำยำเนี่ยน้ำยำเขารสชาติพิเศษจริงๆ,ๆออกสามรสด้วยนะคะขนาดไข่สามรสแล้วนะครับค่ะก็ลงชิมข้าขวเลยครับ ผมจับมาดมแล้วนะมันหอมนะครับก็ต้องขอบอกครับว่าทางข้าวของเราเนี่ยเราก็ทําการผลิตเองปลูกเองครับนะครับครับผมโดยปลอดสารพิษหมดทุกอย่างเหมือนกันนะครับปลูกแบบนี้เหรอคะใช่ครับผมอยากดูแปลงข้าวของคุณเท่านั้นเองครับการเตรียมดินแล้วก็ใช้ไอ้ปลวกจอมปลวกครับก็คือมาหมักอยู่สามสี่ถึงสี่วันถึงแล้วถึงมาไปลงแปลงดินนะครับเตรียมในการเตรียมดิน ก็ในการใช้จาปวกหนึ่งในหนึ่งกอก็มีสักสองถึงสามจาปวกครับแล้วก็มาหมักกับข้าวหุงสุกนอกจากคุณใช้เจาปลวกเจาปลวกแต่ในการเตรียมดินแล้วเนี่ยปรับสภาพดินแล้วคุณยังใช้จุลินทรีย์จากหยกกล้วยด้วยใช่ไหมครับใช่ครับผมยือจะกรรมการมีอะไรจะสงสัยจะสอบถามไหมครับคงไม่ค่ะเรากรรมการทั้งส ได้มาดูผลงานงคุณด้วยความชื่นชมเพราะคุณในเรื่องสถานที่เก่งและการบริหารจัดก,การของคุณเนะี่ยก็เก่งคุณมีเพื่อนที่ดีนะครับมีผู้จัดการที่เก่งมากผู้จัดการก็มีทีมงานที่ดีมากเราพิจารณาดูแล้วเนะี่ยเหมาะสมอยิ่งที่จะให้คุณเนะี่ยเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์นะครับงานของจังหวัดลำปางนะครับ เขาเรียกว่ามนเห์เคล,ลาลงลำปางหน้าเที่ยวขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วก็สมควรให้ค่ะด้วยครับคิ้งหูองกอะิ้งยาอย่างลงไปอะ <c oughs> ไ่ะไอไอไล่ผมออกเลยครับไล่แน่ทิ้งอะ่ะคนสภาพจากการเป็นพนักงานทั่วไปไปเลย <c oughs> แต่ เลื่อนขึ้นมาเป็นรองผู้จัดการฮะตะเกียว่าอย่างเงี้เหรอครับว่าทำไมเหรอเลื่อนขึ้นมาเป็นผู้ช่วยไอ้หย่าการเหมือนเดิมเงินเดือนเพิ่มขึ้นผมเป็นรองผู้จัดการแม,ผมผร่ผมเป็นรองผู้จัดการผมเป็นรองผู้จัดการย้าวขอเสาว์ฮักเสาร์มึง ลงเขาลงอะไรด้วยสาวฮัมสาวเฮ้ยลงเขาแล้วโ,โ,โอ้โหขอพรแสดงอะไรได้ยินหมดแล้วเนี่ยโอ้ตื่นสะดุ้งมโนตื่นหมโนแกอ่อะอ้างตื่นไม่ดีเหรอฮะไม่งั้นคุณก็ไม่ได้ทำเริ่มวันสักทีเนี่ยไม่งั้นไม่ขอบคุณอีกขอบคุณเข้าไอ้ซื้ออย่างมรเนี่ยนี่ซื้อนี่ <c oughs> นี่เข้าวแตนแล้วก็อันนี้เนี่ยอะไรเนี่ยเข้าวมันข้าวมา ดูแลด้วยนะอุ้ยดิค่ะหนูจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยนะคะพี่เสีย่ยอย่าหลอกพลอ,ลอนเลยนะครับพี่ไม่ต้องห่วงค่ะพี่แกปิดการนะบอลโอ้ยพี่หนุ่มโอ้ยนึกว่าเจอดีซะแล้วเนี่ยโอย้ไม่ไหวแล้วอะไรนต่พี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย,อยเป็นอะไรพี่ทองเสียนเะ<ว><น>ฮลโหลมอน ว่าไงฮะอะไรนะโอ้โหไม่รู้หละยังไงพ่อก็ต้องมาช่วยหนูอะน้าน้าน้าพ่อมันไม่มีคณะน้าน้า,นาโอเคตามมา้นนะพ่อน,นะขอบคุณค่ะมอนแล้วไงต่อนเนี่ยนี่งไงฉันก็คิดอยู่เนี่ยกลุ่มดูงานจะมาจากกรุงเทพเนี่ย คนยังไม่ครบเลยแกไวที่ท้องเสียไปก็ตัวหลักข้างนั้นอ่ะดีนะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยถ้าเกิดเป็นงานเลี้ยงด้วยเนี่ยแย่เลยโอ้ดีอุยอ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษดูว่าปิง <laughs> มัาเป็น,นยังครับหลบก็ได้นะ <laughs> แล้วไงต่อเน,นี่ย <laughs> ก็เมื่อกี้ฉันก็โทรเรียกพ่อแหละให้พ่อมาช่วยอีกคนนึงอ่ะออยังไม่ครบดีอ่ะ ฉันว่าตอนนี้น่าจะครบแล้วล่ะพ่อนั่งเลยนั่งเลยพ่ออยากจะได้ที่ป๋ออยากป๋ออยจัอนนะก่อนนะก่อนพ่อนั่งก่อนนั่งก่อนเลยนั่งนั่งนั่งแล้วพ่อก็ไม่ต้องทำอะไรนี่นี่นี่อะไรนะเอาน้ำเอาน้ำใส่นี่เอาน้ำใส่นี่นี่แล้วพ่อก็เอาผ้าผ้านั่นแหละพ่อเอาวางชุบชุบเลยวางเลยแล้วพ่อก็หมุนหมุนอย่างเดียวพ่อมุนหมุนหมุน นี่แหละพ่อทำแค่นี้ใครถามอะไรยิบอย่างเดียวนะพ่อโอเคไหมมาแล้วพ่อไ่ทันแล้วโอเคนะพ่อโอเคนะไปแล้วไปแล้วพ่อโอ้ยเจอกเลยคะ่ะ<ม>นี่เจัเลยคะ่ะนี่นะคะจะเป็นชามตราไก่ที่เล็กที่สุดในโลกค่ะชามเล็กขนาดนี้เขาวาดได้ไงครับแล้วก็ดูจากลายแล้วเหมือนของจริงมากเลยครับ โอเ,ขขรเรื่องการวาดลายใช่ไหมคะ่คเขาใช้พู้กันเพียงเส้นเดียวค่ะแล้วก็มันจงวาดลงไปค่ะลำ้ำลึกจริงๆครับ <c oughs> ผมชักเริ่มมีชาชามตาไก่แล้วสิทำไมอะคะก็มีคนฉลาดฉลาดน่ารักน่ารักพูดถึงทุกวันนี้ครับก็ชามค่ะชามีชา <c oughs> ชามตาไก่เนาะ <c oughs> เอาเป็นว่าเราไปดูจุดอื่นกันดีกว่าไหมคะใช่ค่ะเราไปดูตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะทางด้านนี้เลยค่ะคุณลูกค้านี่นะคะมาเลยค่ะตรงจุดนี้ค่ะจะเป็นการขึ้นรูปแบบโบราณนะคะและคุณลุงท่านนี้นะคะก็คือผู้เชี่ยวชาญค่ะในการขึ้นรูปมากกว่า30ปีเลยนะคะ,คะที่เห็นคุณลุงนั่งยิ้มแบบนี้เพราะว่าคุณลุงเนี่ยสามารถขึ้นรูปได้ครบ3 0 0้ใบาตามเป้าหมายแล้วค่ะนี่คือใบที่300พอดีเลยโอ้หเสียได้จังคุณลุงช่วยทำตั้งแต่แรกอ,ยอยีกสักใบได้ไหมครับตัวเองสงสารคุณลุงเขาเหนื่อยแล้วนะ กันไหมเออนองถ้า,างั้นเราให้คุณลุงพักก่อนดีกว่าไหมคะเราไปชมขั้นต่อไปดีกว่าค่ะนะคะเจอเลยค่ะด้านนู้นเลยค่ะค่ะค่ะและตรงจุดนี้นะคะก็คือการวาดลายลงชามค่ะก่อนที่จะนำไปเผาค่ะสีที่เราเห็นเห็นไหมคะนั่นคือแร่หินสีจากประเทศเยอรมน,นีเลยนะคะรับรองปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ ดูคนวาดสิดูดีจะเลยน,น่าจะเป็นดาราดได้เลยนะนี่ใช่ะน้องพี่ขอถา่กกออถายนะรูปกับเราคนได้ไหมคะถ่ายรูปเหรอขอ้ให้ไปดูกันว่าชามไม่ใช่ไปดูคนวาดอืมโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่านะคะคขั้นตอนต่อไปอเอาเลยค่ะ,คะตามมาเลยตามหมอนมาเลยนะคะเ,คเชิญทางนี้เลยคะ่ะตามหมอนมาเลยคะ่ะ ขั้นตอนหลายๆขั้นตอนเลยนะคะเชิเลยคะ่ะด้านนี้เลยคะ่ะนี่คะ่ะและในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสีบนเคลือบค่ะโดยการใช้รูปลอกเซรามิกนะคะลักษณะจะคล้ายๆติดแททบทูอะค่ะเนี่ยครับที่เฮาหันนี่คือมันก็จะมีอยู่สองแบบก็มีแท็บทูขาวดำกับแท็บทูคัลเลอร์นะคะ <c oughs> นั่นแหละค่ะส่วนผลสําเร็จออกมานะคะก็จะได้มาเป็นรูปแบบสวยๆแบบนี้ค่ะนี่ทางด้านหน้านี้ค่ะเป็นช้างติดลายสวยงามแบบนี้นั่นเองค่ะคุณลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะสามารถดูได้เลยแบบนี้เลยแม่ครับสวยงามนะคะเกือบไม่รอดและขอบคุณนะคะพ่อนึกว่าพ่อจะไม่มาเลยพ่อเกือบบ่มาแล้วลูกเลยถ้าบ่มาบ่ป้าม้าก็อ่ม้าจะแม่ไปเ เดี๋ยวหนูไปขอบคุณมา้าละกันนะสลิสดอีน่อยขอดออ้วนี่แกว่าฉันก็ต้องขอบใจแกกับทวดเลยนะถ้าไม่ได้เธอสองคนแย่แน่เลยวันนี้เฮ้ยไม่เป็นไรวันนี้ก็จริงๆว่างอยู่รู้บ้าจริงๆวันนี้เกือบสวยแล้วเอ๊คนที่พาคณะทัวร์มาเขาเป็นแฟนคุณน้ำบวยวเฮ้ยใช่แล้วตอนแรกเขาจะไม่ให้เราอะไปใช้ร้านคุณน้ำบวยมาทำงานด้วยเอ้ยจริงดิจริงแต่เมื่อกี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแกนะ เขาจำหน้าแกไม่ได้เปล่าไม่รู้อ่ะเออเออใช่มันเถอะว่าแต่วันนี้ตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยแกทำตัวมีประโยชน์ที่สุดเลยนะถึงแม้ว,ว่าแกจะวาดรูปได้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหางไก่เป็นหางแมวอะเนี่ยชมหรือด่าเนี่ยฉันชมแกอยู่คือการวาดถ้วยชามตาไก่เนี่ยมันยากนะ <ım> คือปกติเนี่ยเราวาดเนี่ยวาดรูปธรรมดาเราก็ใช้อารมณ์ใช่ไหมแต่นี่ใช้ความชำนาญพิเศษเกดป่ะอ๋อฉันก็รู้แล้วน่ะล้อเล่นเถอะถ้วย ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณแกด้วยนะไม่ต้องขอบคุณผมครับผมเนี่ยต้องขอบคุณคุณมอนที่ทำใผมอะ่ะได้ของฝากใช่ไหมนะครับพ่อของฝากอันนี้อ,อันนี้เลยเหรออย,อย่างนี้นี่เองเหรอครับสวัสดีครับคุณลุงอสวันนี้ลุงครับมากรน,น,น,นั่งก่อนนั่งก่อนป๋ออ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีขึ้นต่อครับคุณลุงน่าจะเป็นพ่อของน้องสาวคนนี้ใช่ไหมครับโอ้ไม่ลูกคนเดียวอ่ะคนที่มันใจจะได้ของป๋อ ผมขอชมเลยนะครับว่าน้องเขาแก้ไขปัญหาได้ดีมากมาแต่พี่ไม่ได้กลับไปพร้อาบคนอื่นเหรอคะอ๋อพอดีพี่ส่งให้อีกทีมหนึ่งดูแลต่อนะครับเพราะว่าพี่มีธุระต่ออ๋อคุณปิงครับครับที่ร้านเรียบร้อยดีไหมครับเรียบร้อยดีครับผมน้ำบวยเล่าให้ฟังว่าคุณแต่งร้านสวยเลยจนคุณยายชมครับขอบคุณครับผมยังไงผมขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวธุระต่อครับครับครับนั่งกินน้ากินน้องกันับทุกคน ไปไหนเลยคุณผมว่าจะแวะเข้าไปหาน้ำบวยที่ร้านสักหน่อยอวันนี้น้ำบวยไม่อยู่นะครับร้านปิดนะฮะคุณได้นัดคุณน้ำบวยไว้เปล่าอพอเปล่าครับผมไม่ได้นัดเดี๋ยวคุณจะไปไหนครับอ๋อนี่ผมมาหาที่วาดภาพอะครับก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะไปวาดที่ไหนดีกลาจะให้เป็นที่ธรรมชาติธรรมชาติหน่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์หน่อยครับผมพาคณะดูงานไปดูงานบ่อยนะเดี๋ยวพอจะแนะนำได้เหมือนกันอนะไปกับผมไหม ได้ครับนีจะกกกลายไไบออออเเเธใ้้้้ฟัังวดคปฝ หรอโอ้แกพี่แกเสียอีกแล้วอ่ะแกไม่ต้องรอฉันแล้วกันเดี๋ยวฉันรีบตามไปอืมช่อมเป็นเหรอถ้วยเนี่ยนะอะไรอ่ะก็มหันจะเป็นเลยนี่ครับกระแค่หัวเทียนบอดไม่ได้โหนี่แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงฉันเป็นผู้หญิงแค่ขี่รถได้คล่องขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้วฮะ มันยิงแมนๆอย่างคุณมอนเนี่ยเนี่ยมาแจ้งนี่นี่นี่เล่นด้วยได้อย่งมาลามปามอีกอย่างเลิกรีชว่าคุณได้แล้วปีเงินบอกฉันแล้วว่าแกอายุเท่าฉันตีนกาที่หน้าแกเนี่ยมันขึ้นแล้วอ่าไปเลยผมมาจะได้เนียนนะเออไม่ต้องมาเนียนเด็กไม่ต้องมาเนียนเด็กผมมาได้เนียนครับแต่ละก่อนตอนที่ผมอยู่รีสอร์ทเนี่ยละอ้อนคนใหญ่ผมบอกห้องปีห้องไอ้หมดนะครับเออนี่เคยเที่ยววัด แก้วดอนเต้าปะมาเคยแอวครับข้างในมันสวยนะจะชวนมาอันเตจะจอลวมันเตะก็อยู่กันสองคนจะให้ชวนป้าร้านข้างรือไงเราครับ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 ไปกันแอวเลยเนาะแอวเลยไปแอลเลยรี่เ,ลเลปนะ้ำไว้กนดี โอเคไหมคุณโอเคนะครับข้างในก็น่าจะมีถ้ำหลายถ้ำเลยแหละบมรได้ากาศดีมากเลยครับนี่คุณต้นนี้รู้จักเที่องเที่ยวเยอะแยะหมดเลยนะครับผมไม่ได้มองว่าเที่ยวนะครับชีวิตคือการทํางานนะคุณผมต้องทํางานทําให้เต็มที่ถ้าไปม,มองว่ามาเที่ยวอะไรเงี้ยผมกลัวผมจะทํางานได้ไม่เต็มที่มากกว่าโอเค okay. เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูข้างในเผื่อว่าคุณจะได้ที่วาดรูปบ้างดีครับบรรยากาศไม่ผ่อนคลายแล้วมั้อะไรนะฮะ บอกว่าบรรยากาศผ่อนคลายดีนะครับเชิญคุณต้นนำเลยครับโอเคครับที่นี่เก่าแก่มากเลยนะมีเท่าภูเขาไฟอายุ15ล้านปีแล้วก็ถงตรงนี้เกิดจากภูเขาหินปูนอายุไม่น้อยกว่า9ล้านปี พี่ข้อมูลแน่นเลยนะครับผมผมก็พอรู้บ้างครับเพราะว่าเวลาพาแขกมาดูที่เนี่ยจะได้ให้ความรู้เข้าไปด้วยเราได้มีอะไรกลับไปบ้างไงดีครับ <c oughs> ก็เชิญนำสบายครับได้ครับขอบคุณมากเลยโหที่นี่ออทษทีครับเมื่อกี้ผมไม่ได้รับนะัะ ครับพอดียุ่งอยู่ข้างนอกค่ะเห็นอ e ีเมลแล้วครับเดี๋ยวผมขอเปิดดูก่อนนะครับอ๋อใช่ครับหัวหน้าย,ยังไม่ได้แจ้งนะครับได้ได้ครับเดี๋ยวประมาณ20นาทีเดี๋ยวผมโทรบอกพวกน้องให้แล้วเดี๋ยวให้เขาส่งให้นะครับ โอ้หน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 อ๋อต้นวันนี้บนยุทธบรยากาศอยู่กันอ๋อวันนี้บรรยากาศครับแต่ว่าวันนี้ปลาน้องอันนี้ปิ้งอันนี้โหน้าอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีน้องเขาเป็นนักวาดรูปครับเป็นศิลปินแล้วก็ผมได้ปลามาพอถ้าเพื่อเขาจะมีไอเดียครับผมเอางี้เวลาเคยได้ยินลมผู้เขียวก่อนซูเป็นอันซีนอันซีนของที่นี่เลยก็ว่าได้แล้วของลำปางตัวแล้วซึ่งศิลปินนี่น่าจะเหมาะสำหรับ ที่จะไปไปลงภูเกี่ยวตรงนี้อันนี้ได้ผมรบกวนไปไปตัวได้ก่อนฮะอ๋อยินดีครับยินดีครับเนาะไปไปตัวกันเลยครับผมพอดีจิ๊นัดเขาไว้พอดีเลยครับผมรบกวนตัวนะครับผมขอบคุณมากเลยครับลึกไหมครับจ้าบเลยครับผมโอ้โหนะฮะดีครดีครที่ที่บอกว่าตรงนี้ลึกมากนะเพราะว่ามีคนเคยเคยพิสูจน์แล้ว40กเมตร นะแต่ก็ก็ไม่สามารถจะลงไปถึงข้างล่างเป็นที่สุดได้เพราะว่า,วาเห็นบอกว่าข้างล่างนี่เป็นน้ำน้ำมน้์มันจะน้ำมนอันนี่มันก็เกิดอัน,นตรายก็มีอ<ห><ห>ันตรายอันนี้ก็เป็นเป็นความแปลกอันนี้นะท้่ที่ที่เป็นอะไรที่ททลองน่าคนใจครับยังไงผมขอบคุณคุณน้ากุ้งด้วยนะครับยันนี้ดีดีดีห้ความรู้แล้วก็ผมน่าจะได้อะไรจากตรงนี้เยอะครับเผื่อว่าเวลาพาพวก แค่มาดูจะให้ข้อมูลได้โอเคมากจริงเนาะงั้นเดี๋ยวให้ต้นกับปิงครับลองอยู่ที่นี้ไปก่อนได้เดี๋ยวพี่จะไปไปหาผู้ใหญ่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอกันที่นั่นครับขอบคุณมากเลยขอบคุณนะครับที่ทำขอบคุณมากครับสวัสดีครับที่นี่นะสวยมากเลยสวยกว่าในรูปอีกก็เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของผม ว่าคุณคิดบวกอยู่นะก็คิดลบไปมันก็เครียดเปล่าๆครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาเนี่ยพี่ได้มาเที่ยวอย่างเงี้ยบ่อยๆผมว่ามันแบบน่าจะมีความสุขกับมันด้วยซ้าอะแต่พี่กลับมองเป็นการทํางานวันนี้ลองแบบปล่อยใจไปกับมันแล้วก็รับพลังธรรมชาติมาดกับตัวเพื่อนผมก็ทำเนี่ยไปเที่ยวกันแล้วก็แบบมาเก็บความรู้สึกดีๆ มีความสุขไปกับม well, really well, really ันซ sure> ึมซับกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คิดว่าวันนี้เราได้ใช้ชีวิตแล้วแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับก็จริงของคุณนะคือที่ออฟฟิศเนี่ยเขาชอบบอกว่าผมเป็นจอมเหตุการณ์แล้วก็ดูเครียดมากมากเลยครับพี่มากวันนี้ดูมาทั้งวันละคีอความรักที่มีจะเป็นเดือนจะเป็นปีที่เราได้ ก็ยังอยากจะรักนานเราเองก็เปียบเป็นสันทาง